ไปครับ กลับบ้านกัน สองกระป๋อง คนกำลังมาครับ ต้องใช้นี่ครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้ครับ ช้อนนะครับ ช้อนเก่าๆที่เราเอา แล้วก็เอาผ้ามาพันแล้วใส่ถุงมือนะครับ พอเขี่ยไปนานๆนะครับ มือเราจะนะครับ มันจะพอง มันจะเจ็บนะครับ เพราะว่ามันเป็นหินกรวดแบบนี้ครับ มันแข็ง เราก็จะเขี่ยหากันไปแบบนี้ครับ หาไปเรื่อยๆเนาะ อยู่ใต้หิน ดูหินครับ ตัวเล็ก น้องตัวเล็กอยู่เลย โอ้โห เขี่ยกันใหม่ครับ ก็แบบนี้แหละครับ เขี่ยไปแล้วก็ไปล้าง แล้วก็แช่น้ำนะครับ นี่นะครับ ที่หาหอยง่ายๆครับ พื้นที่ เขี่ยนี่ครับ ช่วงน้ำนู่นครับ ลงมานู่นแล้วครับ แล้วเราก็จะเขี่ยไปเรื่อยๆนะครับ เอาแค่พอกินนะครับ FC เขาอยากเห็นก็เลยต้องมาทำการถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ให้ชมด้วยนะครับ พอแล้วครับ <sighs> พอกินแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาหอยกลับบ้านกันนะครับ เพราะว่าน้ำเริ่มขึ้นมาถึงนี่แล้วนะครับ นี่ถึงนี่แล้ว นี่ลงมาถึงนู่นนะครับ ตอนนี้เรามาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลงไปนู่น แล้วตอนนี้น้ำมันขึ้นแล้วนะครับ ก็หอยก็ได้พอสมควรนะครับ มาเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาหอยกลับบ้านนี่ ดูครับ ยุบยับ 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 พอแล้วครับ เต็มกระป๋องแล้ว เต็ม เอาละครับ เดี๋ยวหิ้วไม่ไหว หอยหวานครับ แป๊บเดียว นี่ครับ เวลาไปเจอก็ใกล้ๆกันเลยนะครับ อีกหน่อยคนก็ลงมากัน หากันเยอะนะครับ หาไปเพื่อที่ทำกับข้าวนะครับ ใจออกเนาะ
ต้มบอก ล้างออกนี่ นี่แม่ นี่ไปล้างตัวแม่
นี่ครับ หอยเรา แป๊บเดียวครับ อยู่มุมนี้ครับ ดู อยู่ใต้แผ่นหิน อยู่ใต้แผ่นหิน นะครับ นะครับอยู่ใต้แผ่นหิน มีหลายสีนะครับ นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับลองดูได้นะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้เองช้อน เราใส่ถุงมือหน่อยกันมือพองครับ แป๊บเดียวเอง ครับเรื่องครับ นี่ครับหลังจากที่เราเขี่ยมาพักหนึ่ง นะครับ ก็เอาไปล้าง ก่อนแล้วค่อยเราไปแช่ถังอีกทีหนึ่งล้างทรายออกน้ำหนึ่งก่อนนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็จะได้หอยหวานสวยๆ สวย ครับ ไปคัด น้ำ นี่ครับตรงที่เรามาน้ำอยู่นี่นี่ขยับลงไปนู่นก็จะหาไปเรื่อยๆ แล้วก็เราก็จะเอาไปใส่ เคี่ยวเอา แช่ไว้นะครับให้น้องเขาคายทรายนะครับถึงบ้านก็ ปรุงอาหารล้างซาวน้ำได้เลย แป๊บเดียว นะครับ โอ้หอย เพียบเลย เพียบเลย อยู่เป็นกองเลยวะ นี่ครับเวลาจะเจอมันจะอยู่ใต้หิน ทำเลก็จะเป็นอย่างนี้ครับมีหินกรวดหินอะไร นะครับเล็กๆปะปนกัน นะครับก็ขอบคุณ FC ทางบ้านนะครับที่สนใจ นะครับนี่ครับประมาณตัวก็ประมาณนี้ครับหอยหวานถือว่าโตเต็มที่แล้วนะครับ ทำกับข้าว ผัดอร่อยนะครับ นี่โอ้โหอยู่ตรงนี้ นี่ อ่ะ เขี่ยไปด้วยกันครับนี่ นะครับ โอ้อยู่ตรงนี้ เขี่ยกันแบบนี้นะครับ บริเวณที่เราหา เนาะเราก็จะหาไปเรื่อยๆครับ